มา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 เบิ่งมาเบิ่ง
อีหยังบัดนี้
มันฮ้อนมันฮ้อน
มันหอนนะพี่น้องโอ้โห
บ่ได้แล้วมันฮ้อน อยู่บ่ได้แล้วมันฮ้อนนี่มาเบิ่ง
ตะกล้องเลย อุ้ย
มาเบิ่งนี่
อุ้ย เห็ดปวกไฟไปพอน้ำเขาเลยจ้า ปาดพี่พี่พี่
ฮ้อนบ่เจ้าวันนี้
ห่อนห่อนห่อนแนวนี้ ยาวด้วยจ้ะ หมดมา อืม
ครับ
พี่น้องนี่ลาวได้ด้วยจ้ะคนหลายหลาย
เสียบเลยล่าง เอองัดขึ้นจั่งซั้นเลย
ขาเป็นบ่ยาวหรอก
แม่น อืม สุดยอดอีหลีครับ เอาเจ้าละเจ้าโคตรยางมาละเจ้า เดี๋ยวข้อยสิเอิ้นเพิ่นเก็บนำเด้อบัดนี้
สวัสดีจ้าสวัสดีในเสาร์วันที่สิบเอ็ดกันยายนหกแปดจ้ามื้อนี้พาพี่พาน้องลงไม้ทั้งปลาลางมาจากเขาไม้นวลทองมาลุ้นมาชมกันว่าสาวฝนสีโศกสีมันเฮ็ดหยังแน่จ้ะ ไปกันเลยจ้า เอาจ้ะหมูแดกแข็งมาหมู โอ้ยจิ้มแห้งสิเนาะ อืมแล้วงกก็ใส่เนาะ
แม่นแล้วครับ
อืม โอ้ขาวจ้ะ นี่กับแม่นะจ๊ะ พี่ อือเกิดเด็กเนาะ
อืม
เพื่อความชัวร์ นะ หมู่เดียวกันนะจ๊ะว่าหันเบิด ว้าวถ้าจากสีอันนี้มา
เป็นสีเหลืองเนาะ
เป็นสีเหลือง บ่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดละโงกด้วยจ้ะนี่มาหาเห็ดหนาเลย ละโงกก็ตามเอา นี่ขึ้นงามแฮง
ใช่ป่ะ
นี่อีกได้
ใช่
โอ้หกใหญ่ก็ออกจ้ะ
ใช่ละ
เดี๋ยวอีกฝั่งข้างหลังพี่จ้ะ สร้างเลยเห็ด โอ้
อืม
ย หมูใหญ่เพิ่นอยู่ไสเด้อ เป็นสันสอนเลย เห็ดกอใหญ่จ้ะ จุ่ม จุ่มสี่ อืมอะไรครับนี่เด้อจ้ะ โอ้โหนี่ เริ่มบ้า กอใหญ่จ้ะ อืมเพิ่น เป็นแดงๆอยู่จ้ะ สองตัวคู่แฝดนี่จ้ะ โอ้ยมากเลยจ้ะพี่ โอ้ งามนี่จ้ะ อุ้ยผึ่งเลือดดอกนี่งามแห้งจ้ะ สีนี่ป้านใบใหม่เลยจ้ะ อุ้ยเห็ดเห็ดเห็ด ส่วนมากดอกหน่อย
ออกเป็นแปลนเลย
ออกเนาะ
อืม
มีคนเดียวออกเอาไป
จะได้กันตัว
เสียงห้องนี่คือ สีเสาเด้อจ้ะ อุ้ยสอนเห็ดปลาเขียว เป็นงามคักงามนี่จ้ะ เห็ดละโงกจ้ะ สมจ้ะสิ กอแดงจ้ะ ผมเดียวกันจ้ะ ที่ดอกสวยๆ เห็นอีกแล้วจ้า เฮ้ยงามงามงาม
พอมองละดอกเนาะ
โอ้อีกแล้วเดี๋ยวแต่พอมือเพิ่น ขอให้ปลวกตาก็จะขออนุญาตทุดนี่ สะพนดื่มเอามีดใหญ่มามัน อืมงามงาม ดูอีก เห็นเห็นบ่จ้ะ อะไรสวยเลย งามนี่ ตัดเลยนะ โอ้ย สุดยอดความงาม โอ้ยนี่จ้ะ ปวกตาบ
วันนี้อาจสิมีที่เด็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับ
อู้งามนี่
มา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 เบิ่งมาเบิ่ง
อีหยังบัด
มันฮ้อนมันฮ้อน
มันหอนนะพี่น้องโอ้โห ตะกล้องเลย
อยู่บ่ได้แล้วมันฮ้อนนี่มาเบิ่ง
อุ้ย
มาเบิ่งนี่
อุ้ย เห็ดปวกไฟไปพอน้ำเขาเลยจ้า ว้าดพี่พี่พี่
ฮ้อนบ่เจ้าวันนี้
ห่อนห่อนห่อนแนวนี่
อืม
อืมจิ้มมางาดังสาฝนเด้อ ทดลองกัน มีดหน่อยมันนี่
ขออภัยเด้อครับคันช้า
ขาเรียบเรียบสาว
จะเสียดาย หรือว่าสิเอาใหม่บ่ เอาไม้งัดบ่
ไหมมันก็บ่มีมีดใหญ่ให้เรา
ไม้ตัดให้บ่โอ้ย
บ่ถึงเด้อจ้ะบ่ถึงทำปวกกันเด้อ ตัดเลยนะ
แม่น
โอ้ยเสียดายเดี๋ยวจะค้นหาวิธีกันจ้ะ ถ่ายเลยใส่มีดที่เรานี่นะจ้ะ อ๋อมันคือเราภาษีพอกัน สั่นอยู่ตัวนี้
อืม ขออภัยเด้อครับผม บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาเลยครับ
มีดก็ลืมจ้ะฝ่า
แม่นครับ อืม
ตัดเลยได้เลย
อืม
อ๋อพอดีอยู่
ปลวกไฟเห็ดปลวกฟานครับสวยๆงามๆครับผม
ขาเพิ่นบ่ยาวคือทางโพนสายปานใดดอกว่า
แม่น ดอกเพิ่นก็บ่สมบูรณ์ปานใดเนาะ
จ้ะ
เป็นเห็ดปลวกบ้านเราเนาะ
นี่ โอ้ คนมาแล้ว ยาวด้วยจ้ะ บดมา อืม เปลี่ยนทางจ้า
มาแล้วเด้อครับผมมื้อนี้ พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี สุขุสุคนครับ มาเบิ่งเห็ดปวกไฟงามๆนำสะฝนมื้อนี้
จ้ะ
เสียอย่างเดียวครับอุปกรณ์เราบ่ค่อยพร้อมปานใดเนาะ
เอาเอาซ้ำเอาได้นะ
แม่นครับ
โอ้ยดอกมันนี้สะ อืม ยังไงจ้ะ
อ๋อ
พี่น้อง ตื่นเต้น
ขาอยู่ขาบ่ยาวปานใดเนาะ
ปวกใหญ่ปะนี่
ใจเย็นๆ
ปวกโพน
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
โอ้ยบ้านน้องมีตีสร้าง
บ้านนี้ล่ะ
มันเพิ่นออกแล้ว
โอ้โหแล้วล่ะ เอานั่งเอา อุ้ยนั่ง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 เหยียบกันไปเลย
โอ้ย โอ้ย
เอาแล้ว เจ้าเจ้าพุ่นพุ่นตั้งหาเขาทาเต็มอยู่
โอ้ย โอ้ยเนาะ
มีกระบอกเดียวมาเนาะ โอ้ยคิดว่าสิมานปานนี้ครับ
ให้อยู่มันบ่เลิก
ขออภัยหลายๆเด้อครับพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นแฮงเลย โอ้โหกูอยู่บัดนี้ ขึ้นม่อนสุดเด้อเจ้าฝน
อืม
เอาอันนี้ก่อน
ได้รูป
ลูกอยู่ข้างหลังก็มีได้เอาให้โอ้ทันทีแล้ว
นี่บ่
ตื่นเต้นแฮงนะลูก
ปวกไฟข้างทางปวกใหญ่ยังข้างทาง มันจะหาหา
ห่วย คือบ่แนมเบิ่งตอนจิ้มนี่ <laughs> อุ๊ยขออภัยเด้อครับเด้อ ครับ
พี่น้องนี่ลาวได้ด้วยจ้ะคนหลายหลาย
เสียบเลยล่าง เอองัดขึ้นจั่งซั้นเลย
ขามันบ่ยาวหรอก
แม่น อืม สุดยอดอีหลีครับ เอาเจ้าละเจ้าโคตรยางมาละเจ้า เดี๋ยวข้อยสิเอิ้นเพิ่นเก็บนำเด้อบัดนี้
อย่าได้
<laughs> อืมสุดยอดครับ อืม แต่สะออนครับเนาะ
เดี๋ยวจุ่มจุ่มกัน
ลุย
พี่น้องเบิ่งซอยซับฝนนี่ เฮ็ดนี่แม่ อือหือ เอ้ย มัน
เอาน้อง เอาลุยแล้ว
พูดทำทำเพลงมาได้เลยจ้ะ
แม่นได้จิ้มเลิกเลยทีราคามันบ่ยาวดอก เฮ้ยเอ้ย คักแฮง
คนเต็มป่าจ้ะ
เธอมันสั่นดัดอยู่
สามตัว เฮ็ดหลาย
ครับ
น้องบ้านเบิดง่ายๆเด้ เสียงรถขึ้นมากับหมอบ อยู่ข้างทางนี่
จิ้มแล้วก็ดึงเลยได้บ่ เออ
กดดันเลยสร้าง ถึงเตียว
ไป
โอ้ย มันกระสุนขึ้นมา
เดี๋ยวหัวเอาหัวนั่นก่อน
โอ้ยนี่ก็เนาะ
เออ เดี๋ยวค่อยเปิดหาหัวกระสุนน่ะ โอ้ยเห็ดปวกใหญ่ออกครับ
บ้านออกมาหมู่บ่
แม่น อืม อืม มื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะสฝน
สิบเอ็ดบ่ ถ้าจำบ่ผิดด้วยจ้ะ
อืม ขาแข็งเนาะ
ค่ะกัน ได้แล้ว
นะสิบเอ็ดกันยา
อืม
เป็นไดเก็บเห็ดปวก
เนาะเดี๋ยวเก็บดูให้
ขอยว่า สิมีที่เด็ดให้พี่น้องเราได้เบิ่งอีกเด้เนาะ ต้องลุ้นเบิ่งเอา
บ้านนี้ออกน้องเมฆก็สิบ่ออกวะ
อืมแล้ว
น้องเมฆเขาอยู่หมองคนแท้ได้ล่ะ
ป๊า
อือสีขาวจ้ะ สีแดง มันอีกโอ้มีใครหน่อยซะ เห็ดตะไคร้โพน ป๊าด
อุ้ยนกบ่
นี่เห็นตัวนี้เขาเอิ้นเห็ดนาแลใหญ่ทางน้ำยืนเพิ่นเอิ้นเห็ดนาแลใหญ่จ้ะ เบิ่งที่ละจ้ะ ป๊าด เฮ็ดทานหน่อยคือสมบูรณ์แท้
บ่น้อยแล้วล่ะ
เอ้ย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ยอมรับว่าเฮ็ดออกเบิดสุปานะสังเนาะ
แม่นครับ
โหดโพเฮ็ดนี่ ป๊า ดทองขาวๆ ยกมือจ้าบัดนี้ เฮ็ดนาแล น้ำสร้าง ดอกใหญ่เฮ็ด อืมบ่ได้
เป็นจั่งใดบัดนี้
อืมเฮ็ดกอหุ่นนี้ยังจังได
นี่ล่ะกอใหญ่
ใหญ่จริงๆโอ้ยเอาไปตำป่น
ตำป่นได้บ่ สองดอกเลยเนาะ
สองเลย อืมดอกขาวกำลังงะจ้ะ ตัวนี้เฮ็ดแดงนาเด้อจ้ะ โอ้ยแดงหลังสัก เห็ดแดงนี่ก็เกิดเป็นหมูเลยเป็นจุ่มมาสั่งนะ
แม่นครับ
โผดที่ นี่จุ่มเพิ่นเลย
ใช่
โอ้ยบ่ได้ อืมดอกใหญ่ปานเห็ดกอบัด หนาพร้อม อีกจ้ะ เห็ดกอใหญ่จ้า แตกแตกเลยจ้ะ เห็ดกอแดง ดอกนี้งามๆเลยจ้ะ ดอกนี้ก็งามบ่ค่อยเลยจ้ะ โอ้ย งามงามงาม โอ้ แล้วก็เพิ่นเก็บกันเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ โอ้ยสาย จ้าสฝนพาพี่พาน้องสรุปยอดเฮ็ดมื้อนี้จ้ะมาทางโนนทองแล้วจ้ะมาลุ้นมาชมกันว่าสิโศกมันบ่จ้า อุ้ยพี่น้อง สุดยอดได้จ้ะมื้อนี้ลงปลารางทางโนนทองมาเห็ดปวกโพนเห็ดปวกไฟอยู่ข้างล่างจ้ะ เต็มกระตาเลยจ้ะทางผีเป็นเห็ดร่วมเห็ดร่วมก็บ่ค่อยได้ทายเด้อจ้ะหมานเห็ดร่วมเห็ดกอเห็ดละโงกจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ สุดยอดความหมานเลยจ้ะมื้อนี้จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิโศกสิมานเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า